สวัสดีครับ ผมนายแม็คโคซิ่งนะครับหรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับครับสำหรับวันนี้ผมมาเยี่ยมลูกแปลงนะครับ ระยะเวลาผ่านไป 4 เดือนนะครับ มาอัปเดตว่ามีการเปลี่ยนแปลง มากน้อยเพียงไหนไปชมกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับแปลงตัวนี้นะครับ พิกัดนะครับก็อยู่ที่อำเภอศีขรภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ในเนื้อที่ที่เราได้มาสำรวจออกแบบจนขุดเสร็จณตอนนี้ผ่านไป 4 เดือนแล้วนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ที่ 5 ไร่นะครับ ตัวนี้ก็มาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ ว่าระยะเวลา 4 เดือน ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงไหนนะครับ ไปชมกันได้เลยนะครับ นะครับอันดับแรกเลยนะครับ ลูกค้าก็ได้ทำงานอาคารนะครับ หรือสร้างบ้านนะครับ ตัวนี้ก็สร้างบ้านแฝด2หลังเลยนะครับ ตัวนี้กับ อีกที่หนึ่งนะครับหลังคาแดงๆคือจะมีด้วยกัน3ที่นะครับ บ้าน2หลังแล้วก็จะมีคล้ายห้องน้ำหรือสวนครัวหรือเปล่านะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น3หลังด้วยกันนะครับ ราคา2ล้านกว่าบาทเลยนะครับ สวยงามนะครับ น่าอยู่มากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศาลาริมน้ำนะครับ เอาไว้นั่งเล่นนะครับ แล้วก็จะมีเบ็ดฝรั่งนะครับ ไว้นั่งตกปลานะครับก็ลูกค้าเลี้ยงปลาหลายพันตัวเลยนะครับ ก็เอามาปล่อยแล้วก็นั่งตกปลาบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ก็ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ลูกค้าเจาะนะครับ สูบใส่บ่อที่เราขุดนะครับ ก็จะทำให้น้ำ นะครับไม่ขุ่นนะครับ น้ำจากบาดาลสูบลงมาเพื่อที่จะ มาพักน้ำนะครับ แล้วก็เอาไว้รดน้ำต้นไม้นะครับ ก็จะทำให้พืชผักนะครับเติบโตสวยงามนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทางทีมงานก็พานะครับ ท่านผู้ชมนะครับมารับชมคอนเซปต์ รูปแบบ 5 ไร่ตัวนี้นะครับ ว่าระยะเวลา 4 เดือนมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ก็ฝากนะครับส่วนใครสนใจขุดนะครับ โทรสอบถาม ได้เลยนะครับ 0982201685 ทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองพร้อมให้บริการนะครับ ครับ สวัสดีครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ